สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานยกยิงนะครับ มีอยู่ประมาณ 15 หรือ 16 กระบอกนะครับ ชุดนี้ ก็มีทั้งรางอลูมิเนียมแล้วก็รางไม้นะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งไม้ประดู่ ไม้กระพี้ชิงชัน แล้วก็ไม้มะเกลือนะครับ กระบอกแรกนะครับ เป็นไม้มะเกลือนะครับ เป็นแกนมะเกลือนะครับ นี่เป็นไม้กระพี้นะครับ ลายๆนั้นเป็นชิงชัน นอกนั้นเป็นประดู่นะครับ ยกยิงรางไม้มีกระพี้อยู่3กระบอก ชิงชันอยู่1ประดู่2นะครับ ถ้ายกยิงรางอลูมิเนียมราคาจะอยู่ที่ 2,600 นะครับ เป็นท้ายประดู่นะครับ แต่ถ้าเป็นท้ายไม้กระพี้เขาควาย ท้ายชิงชัน จะอยู่ที่ 3,000 นะครับ ถ้ารางครับสีอโนไดซ์เพิ่ม 200 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เป็นงานสั่งจองนะครับ ประมาณคิวประมาณ 7-10 วันประมาณนี้นะครับ ความยาวของราง ความยาวปีกระยะชักต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ รางก็เลือกได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ รางก็มีหลายรูปแบบนะครับ รางกลมตันเหลี่ยมตัน สเปคขอบกระจก รางปืนศูนย์ รางสเปคเหลี่ยม สเปครางไม้นะครับ ต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ การสั่งจองงานผมไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้ งานเสร็จก่อนจัดส่งผมจะโทรแจ้งนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ชุดนี้ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แล้วก็แถมลูกดอกให้อีก3ลูกนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ กระบอกนี้ลูกค้าเอากระโจมยาวนะครับ เพิ่ม200นะครับ ต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ แบบทรงมือสอดแล้วก็ทรงลูกซองก็มีนะครับ ถ้าทรงมือสอดก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ กระบอกนี้ของคุณปีชานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จัดส่งให้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,300 นะครับ กระบอกนี้ นี่นะครับ สนใจแบบไหนสอบถามมาได้นะครับ อุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ ชุดรางปีกไก่ยางท่อพร้อมสายสาย PE ลูกดอกนะครับ สนใจอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ